สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับ พี่ชายผมท้าอีกแล้ว ของเหรอครับ ฟุตลองจากเซเว่น ของแท้ คือแต่ละอันเนี่ยลำบากมากนะครับ เนื่องจากฟุตลองเนี่ยคงยัดเข้าปากคำเดียวคงไม่ได้ เราคงใช้หลักการทยอยกิน คงจะดีนะแต่ว่ายังไม่ได้กินนะครับ พี่ชายผมใช้เวลาประมาณครึ่งนาทีกว่า เดี๋ยวผมจะลองดูซิหน้าว่าวันนี้ ผมทำเวลาเท่าไหร่ หนึ่ง สอง หมดแล้วครับ 1 นาที 15 วิ ครับผม